ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เจอร์เก้น คล็อปป์พูดถึงแผนการของลิเวอร์พูลกับการที่จะไม่มีโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในเดือนมกราคม แผนการระยะยาวแต่ละแผนที่ผมจะทำได้ส่วนใหญ่ขึ้นอยู่กับว่าใคร ดังนั้นทำไมผมจะต้องคิดในเดือนตุลาคมว่าใครที่ผมจะใช้ตอนที่โมไม่อยู่ ในตอนที่ผมยังไม่รู้ว่าใครจะพร้อมหลังจากนั้น เราจะมีทางออกในวันนี้และผมหวังว่าเราจะมีเรื่องนี้หลังเกมกับนิวคาสเซิลเช่นกัน มันไม่ใช่ครั้งแรกอย่างน้อยมันเป็นแบบนี้ในสถานการณ์ทั่วๆไปที่คุณเสียดาวยิงของคุณ แต่เราเคยเจอที่แย่กว่าในอดีตตอนที่ซาดิโอและโมต้องไป และเราก็ผ่านมันไปได้ และเป็นปกติที่หนึ่งในนั้นจะไปได้ไกลมากในทัวร์นาเมนต์ที่ทำให้มันยิ่งแย่กว่าเดิม เราต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ซึ่งเรารู้ว่าแอฟริกาคัพออฟเนชั่นจะโผล่ขึ้นมาเป็นบางครั้งบางคราว และหลังจากนั้นโมจะต้องไป นั่นชัดเจนมาเสมอ และตอนนี้เรามีเอนโดที่ต้องลงเล่นเอเชียนคัพเช่นกัน ซึ่งมันเป็นอย่างที่มันเป็น เรารู้เรื่องนี้ดี และตอนนี้เราต้องรับมือกับมันและเราจะทำได้ อนาคตไกลเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ชูจาเรล คอนซาคุณภาพคับแก้ว เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลกล่าวชมจาเรล คอนซาเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม ฤดูกาลนี้คอนซาได้รับโอกาสลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลเป็นซีซั่นแรก โดยจนถึงตอนนี้ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปีลงเล่นไป สิบสี่ เกมจากทุกรายการ และทำผลงานได้โดดเด่นในระดับหนึ่ง ฟาน ไดค์เผยว่าจนถึงตอนนี้จาเรลรับมือกับทุกความท้าทายที่พุ่งเข้ามาหาเขาได้ยอดเยี่ยม เขาเพิ่งมีอายุแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้น เขายังอยู่ในช่วงพัฒนาตัวเองอยู่ เขาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะ จะเล่นได้ดีเมื่อสั่งสมประสบการณ์ได้สักพัก สมัยที่ยังเป็นแค่ดาวรุ่งนะ ผมไม่เคยมาได้ไกลหรือเล่นได้คงเส้นคงวาแบบที่อีบูโกนาเต้กับจาเรลทำได้แบบนี้เลย เขาแค่ต้องเดินหน้าให้ได้ต่อไป มันจะมีช่วงที่เขาเจอกับปัญหาบ้างอยู่แล้ว แต่นั่นเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นธรรมดา แต่สิ่งสำคัญคือเรื่องที่ว่าคุณจะรับมือกับมันยังไง เขาเป็นเด็กหนุ่มที่ดี เขามีหลักความคิดที่เหมาะสม และนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี ผมจะคอยอยู่ช่วยเขาในยามที่เขาต้องการ เขาจะไม่เป็นอะไรแน่นอน ดาวเตะชาวดัตช์ปกป้องกองหลังรุ่นน้องด้วยว่าไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อเจลมาติปแต่อย่างใด หลังจากก่อนหน้านี้คอนซาพูดแสดงความเสียใจต่อการที่มาติปมีอาการเอ็นไขว้หน้าข้อเข่าฉีกจนต้องพักทั้งฤดูกาล ในช่วงเวลาไม่นานหลังจากดาวเตะชาวแคเมรูนได้รับบาดเจ็บ แต่บอกด้วยว่าเขาคิดแต่การพยายามแย่งตำแหน่งตัวจริงในเกมลีกมาจากมาติปให้ได้ ผมคิดว่ามันเป็นการพูดภายใต้แนวทางที่ผิดนิดๆ ในความคิดของผมนั้นเป็นเรื่องที่ดีที่เขาคิดแบบนั้น แต่มันอาจจะเป็นการพูดที่เร็วไปสักนิด ผมไม่คิดว่าเขามีเจตนาในทางที่ไม่ดีหรอกนะ ตอนที่ผมอายุ ยี่สิบ ปีนะ ผมเองก็อาจจะเคยพูดบางอย่างที่ต่างไปจากความคิดจริงๆเหมือนกัน ผมเข้าใจดีว่าทำไมเขาถึงให้สัมภาษณ์แบบนั้นแต่เราไม่ควรจะลืมสิ่งที่โจเอลทำให้กับสโมสรนี้และส่วนร่วมที่เขามีต่อความสำเร็จที่เราทำได้ด้วย จาเรลกำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมและมีพัฒนาการอย่างมากเขาต้องเดินหน้าพัฒนาตัวเองต่อไปซึ่งจนถึงตอนนี้เขาทำได้ดีเลย ลิเวอร์พูล Let It Be วาตารุเอนโดขอขอบคุณบทความจากตังกุย Let It Be บทเพลงอมตะของ The Beatles หนึ่งในเพลงโปรดของวาตารุเอนโด อย่าวิตกกังวลมากเกินไปเลยแล้วมันก็จะผ่านไปทุกอย่างจะเรียบร้อยดี เอนโดซึมซับบทเพลงของ The Beatles ตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนที่โยโกฮาม่าบ้านเกิดคุณครูคนหนึ่งของเขาเป็นแฟนตัวยงของวงสี่เต่าทอง จริงๆแล้วชื่อ The Beatles ไม่ได้มีความหมายอะไรเกี่ยวกับเต่าทองเต่าทองจริงๆคือ Ladybug แต่มาจากคำว่า beat ที่แปลว่าตีหรือเคาะจังหวะส่วนคำว่าสี่เต่าทองที่เราใช้กันบางข้อมูลบอกว่ามาจากทรงผมกะลาครอบของสี่หนุ่มบิทเทิลที่เหมือนเต่าทอง ครูคนนั้นของเอนโดมักจะเปิดเพลงของ The Beatles ให้เด็กนักเรียนฟังก่อนเริ่มสอนเสมอและเมื่อฟังมากเข้าทุกๆคนก็จะร้องตามไปด้วยรวมถึงเด็กชายวาตารุ มันซึมซับอยู่ในสมองของเขาชนิดที่ว่าฮัมเพลงบิทเทิลได้ทุกเพลง จะว่าไปมันก็เหมือนโชคชะตาเขาไม่เคยรู้ว่าวงดนตรีที่ดีที่สุดตลอดกาลวงหนึ่งของโลกวงนี้มาจากเมืองลิเวอร์พูลจนกระทั่งวันที่เขาย้ายมาลงหลักปักฐานที่เมอร์ซีไซด์ จริงๆนะผมไม่เคยรู้เลยว่า The Beatles มาจากลิเวอร์พูลแต่ผมฟังเพลงของ The Beatles มาตั้งแต่เด็กเพราะคุณครูคนหนึ่งของผมเป็นแฟน The Beatles ตัวยงช่วงนั้นผมเรียนอยู่มัธยมต้นครูจะเปิดเพลง Beatles ให้ผมฟังก่อนเริ่มสอนทุกครั้งผมเลยคุ้นเคยกับเพลงของ The Beatles เพลงโปรดของผมคือ Let It Be เอนโดย้ายเข้าสู่แอนฟิลด์ท่ามกลางคำถามยิ่งช่วงแรกๆที่ได้รับโอกาสลงสนามก็ยิ่งเต็มไปด้วยคำถามคำถามที่เกิดขึ้นจากการตัดสินเขาเรียบร้อยแล้วทั้งๆที่เราเพิ่งได้รู้จักกันตัวเล็กเกินไปแรงปะทะสู้ไม่ได้ช้าเกินไปเงอะงะเกินไปเล่นพรีเมียร์ลีกไม่ได้หรอก panic buy รีบซื้อเพราะพลาดไกเซโดอายุสามสิบแล้วจะเอามาทำไม สารพัดสารพันคำดูถูกดูแคลนจากฝ่ายตรงข้ามนั้นเรื่องหนึ่งแต่จากคนกันเองมันน่าเจ็บปวดแต่เขาก็ก้มหน้าก้มตาแก้ไขจุดบกพร่องเสริมเติมจุดที่ยังขาดทำมันทุกวันและทุกวันในสนามซ้อมด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจจากวันเป็นสัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนจนในที่สุดเขาก็ไปถึงจุดที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องการอันที่จริงสัญญาสี่ปีที่ลิเวอร์พูลมอบให้เอนโดแสดงให้เราเห็นชัดนะครับว่าคล็อปป์และทีมงานมองเอนโดอย่างไรแค่ตัวสำรองหรือตัวหลักแค่อะไหล่หรือฟันเฟืองสำคัญแค่ซื้อมาแก้ขัดหรือผ่านคุณสมบัติที่ต้องการ นักฟุตบอลแต่ละคนใช้เวลาปรับตัวไม่เท่ากันบางคนปรับได้เร็วบางคนปรับได้ช้าป่วยการที่จะเปรียบเทียบระหว่างคนนี้กับคนนั้นคนนั้นกับคนนู้นหรือคนนู้นกับคนโน้น แต่เรื่องตลกที่สุดคือการด่วนตัดสินนักฟุตบอลสักคน เพียงแค่เห็นภาพลักษณ์ภายนอก หรือเห็นเขาเล่นแค่ หนึ่งถึงสอง เกม ใช่แล้วมันแตกต่างกันพอสมควรเลยล่ะ แรงปะทะเทคนิคความเร็ว นี่คือพรีเมียร์ลีก ตอนที่ผมลงเล่นพรีเมียร์ลีกเกมแรกที่เราไปเยือนนิวคาสเซิล มันโหดและหนักหน่วงสุดๆ มันแตกต่างกันจริงๆ ในทุกอย่างที่ว่ามาเลย สำหรับเอนโดถือว่าเขาปรับตัวได้เร็ว เวลานี้เขาสามารถทดแทนตำแหน่งเบอร์หกที่ฟาบินโญทิ้งเอาไว้ได้ในระดับที่น่าพอใจ ด้วยวิธีการเล่นที่เป็นตัวเขา ตัวเล็กแต่แข็งแกร่ง เร็ว คล่อง ฉลาด ทั้งยังกล้าหาญ เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ผมแทบไม่เห็นเอนโดแพ้การแย่งโหม่งกลางอากาศเลย การกะจังหวะเทคตัวขึ้นโหม่งบอลของเขาทำได้สมบูรณ์แบบมาก มองดูทีมลิเวอร์พูลเวลานี้ การเก็บบอลจังหวะสองหรือการเข้าสกัดแย่งบอลของเอนโดมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ จริงๆหลายครั้งเขาคือคนที่เริ่มเกมรุกให้กับทีมจากการอ่านจังหวะตัดบอล ชิงเหลี่ยมแย่งบอล หรือกระโดดโหม่งบอลได้ก่อนคู่ต่อสู้ อนาคตยังอีกยาวไกล เราไม่มีวันรู้หรอกว่าเขาจะดีขึ้นไปได้อีกแค่ไหน หรืออาจจะฟอร์มตกไม่ดีกว่านี้อีกแล้ว แต่ในเมื่อเขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูล สวมเสื้อลิเวอร์พูล และยังได้รับความไว้วางใจจากคล็อปและเพื่อนร่วมทีม ผมก็พร้อมจะให้กำลังใจเขาเต็มที่ ทั้งในวันที่เล่นดีและแย่ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนที่แล้วเอนโดให้สัมภาษณ์ว่าเขาพอใจกับผลงานของตัวเองในเกมกับตูลุสช่วงปลายเดือนตุลาคมที่สุด เล่นตัวจริงมงทำประตูนำสองต่อหนึ่งให้ทีม ก่อนถล่มห้าต่อหนึ่งที่แอนฟิลด์ ผมยังช่วยทีมได้มากกว่านี้ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเพื่อนๆรู้จักผมและสไตล์การเล่นของผมมากขึ้น ผมเองก็รู้จักพวกเขามากขึ้นเช่นกัน เกมกับตูลูสเป็นเกมที่ผมเล่นดีที่สุดเลย ผมรู้สึกว่าตัวเองเล่นได้แบบสบายๆในวันนั้น นั่นคือบทสัมภาษณ์ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เอนโดคงไม่รู้เลยว่าชีวิตเขาในถิ่นแอนฟิลด์ณเวลานั้นกำลังเริ่มเข้าสู่ขาขึ้น เพราะหลังจากนั้นผลงานของเขาก็ดีขึ้นอย่างสม่ำเสมอ มีอิทธิพลต่อทีมมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์แรกผมยังอยู่คนเดียวที่โรงแรม ผมเลยออกไปหาอาหารญี่ปุ่นกินในเมือง และไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ The Beatles ไปดูรูปปั้นทั้งหลายบนท้องถนน และยังไป The Cavern Club ผับใต้ดินอันโด่งดังบนถนนแมทธิวสตรีท หนึ่งในสถานที่แรกๆที่ The Beatles ได้เล่นดนตรีสด เมืองลิเวอร์พูลบทเพลงของ The Beatles และฟุตบอลของลิเวอร์พูลเริ่มขัดเกลาเขาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ปัญหาและอุปสรรคที่เจอไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย เผชิญหน้ากับมันด้วยสติและความตั้งใจ แล้วมันก็จะผ่านไปในแบบที่ควรจะเป็น สำหรับวาตารุเอนโดเขาทำในสิ่งที่ชาญฉลาดที่สุดในการรับมือกับเสียงดูถูกดูแคลนทั้งหลาย มุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเอง ทำงานอย่างหนักเพื่อส่วนรวม ด้วยทัศนคติที่เป็นบวก ผมตื่นเต้นในทุกๆครั้งที่ได้ลงสนาม พรีเมียร์ลีกทุกแมตช์มีบรรยากาศที่น่าเหลือเชื่อ ผมสนุกกับมันมาก และก็อยากจะได้สัมผัสกับมันมากขึ้น เราเตะกันทีสัปดาห์ละสองเกม เราต้องหมุนเวียนผู้เล่นแต่ยังเก็บชัยชนะได้ นั่นเป็นเพราะว่าทุกคนต่างพร้อมที่จะลงเล่นอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง นั่นคือเรื่องสำคัญที่สุด เราชนะกันเป็นทีม ทุกคนพร้อมเป็นตัวเลือกและต่างก็ทำผลงานออกมาดี ในวันที่ได้ฟาบินโญมาร่วมทีม คล็อปไม่ใช้งานมิดฟิลด์บราซิเลียนเลยแม้แต่นาทีเดียว จนกระทั่งปลายเดือนกันยายน และไม่ส่งลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางตัวรับเดี่ยวๆ เลยจนกระทั่งเดือนมีนาคม เจอร์เก้น คล็อปรู้ดีว่าเขาทำอะไรอยู่ แน่นอนครับ กรณีของวาตารุเอนโดก็เช่นเดียวกัน เรียนรู้มุมานะ ทำงานหนักรับผิดชอบ คิดถึงส่วนรวม มีทัศนคติที่ดี อย่าวิตกกังวลมากเกินไปเลย แล้วมันก็จะผ่านไป ทุกอย่างจะเรียบร้อยดี หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ